ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับกับ <coughs> พระบ้านๆนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับกับ อี พี ที่สิบนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับ และเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด อี พี ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับสำหรับ <coughs> ช่องทางในการติดต่อนะครับของเราก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า ได้เลยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับสองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เปิดด้วยราคานะครับสี่ร้อยถ้วนนะครับทุกรายการส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ เรามาดูรายการที่หนึ่งนะครับพี่ครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรายการไหนนะครับทักหาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะพี่นะ อ่ะเรามาดูนะพี่นะ นะ พระมงคลเทพมุนีนะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อสดนะพี่วัดปากน้ำนะพี่นะ วัดปากน้ำนะ อ่ะสี่ร้อยพี่สี่ร้อย พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ทักหาได้เลยนะครับทักหาได้เลยนะครับ อ่าเหรียญประมาณนี้เลยพี่ นะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับที่ระลึกใน การถวายภัตตาหารนะพี่นะ อ่ะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่นะ ธนบุรีนะครับสี่ร้อยครับพี่รายการนี้สี่ร้อยนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะ ราคาแบ่งปันพี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะพี่นะ ดูรายการที่สองนะพี่นะ ดูรายการที่สอง <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะพี่ เหรียญหลวงพ่อวง นะครับ วัดมะกอกนะพี่นะวัดมะกอก เหรียญสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ วัดมะกอก สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ หลวงพ่อวงนะพี่นะ อ่ะสี่ร้อยพี่พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะพี่พี่นะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะพี่นะ วัดมะกอกนะพี่นะ อ่ะเหรียญนี้สี่ร้อยนะพี่นะสี่ร้อยนะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะพี่นะอ่ะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่สามนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆอย่างนี้เลยพี่ หนักตึง อ่ะนี่พี่นะครับ เป็นเนื้อสีทองเลยนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ สี่ร้อยนะพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่ะสี่ร้อยนะพี่นะ สี่ร้อย ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่ะ ราคาแบ่งปันพี่อ่ะหลวงพ่อเงินอ่ะพี่มาดูรายการที่สี่นะพี่นะรายการที่สี่นะครับเป็นซุ้มกอนะพี่นะ เป็นซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนะครับก็ไม่รู้ที่มาเหมือนกันนะครับแต่ก็ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อดิน อ่ะเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลย อ่ะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะครับพระซุ้มกอนะครับ อ่ะถ้าถูกตาต้องใจนะพี่ทักหาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ <coughs> นะซุ้มกอนะครับพี่ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ อ่ะสี่ร้อยนะพี่ซุ้มกอนะพี่สี่ร้อยอ่ะราคาแบ่งปันนะพี่นะ อ่ะราคาแบ่งปันเลยทักหาได้เลยนะพี่นะ ถ้าชอบรายการไหนทักหาได้เลยนะพี่นะเอามาดูรายการที่ห้านะพี่พระสมเด็จนะวัดระฆังนะพี่พิมพ์พิมพ์อกคุดนะพี่เนี่ย อกคุด เสียนบาทนะพี่นะอ่ะดูสวยๆอย่างนี้เลยพี่ สวยๆเนื้อสวยๆอย่างนี้เลย อ่ะพี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อสวยๆเลย ดีๆงามๆเม็ดมวลสารเพียบ นะพี่นะสวยๆเลยเก่าๆเลย อ่ะ ดูด้านข้างนะพี่นะตุบๆตับๆนะยุบๆย่นๆอย่างนี้เลยพี่ อ่ะสี่ร้อยพี่รายการนี้ แบ่งปันนะพี่นะอ่า แบ่งปันกันนะครับ อ่ะสี่ร้อยพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะพี่นะอ่าสมเด็จนะพี่นะ อ่ะดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่หกนะพี่นะรายการที่หก อ่าเป็นสมเด็จนะพี่นะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยพี่เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย นะ อ่า สวยๆงามๆอย่างนี้เลยพี่ พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะ โทรมากิ้งเดียวปิดบอกปิดนะครับส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ส่งฟรีนะพี่ไม่บวกเพิ่มนะพี่สี่ร้อยนี่คือส่งฟรีนะเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ ไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ อ่ะสี่ร้อยพี่ราคาแบ่งปันอ่ะรายการที่หกมาดูรายการที่เจ็ดนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ก็เป็นสมเด็จนะพี่เกศชัยโยนะพี่เจ็ดชั้นนะพี่นะอ่ะดูกัน สวยๆอย่างนี้เลยพี่เก่าๆอย่างนี้เลยเนื้อ อืม สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปัน ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับ ทักหาได้เลยนะพี่นะส่งฟรีนะส่งฟรี ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะ ไม่บวกเพิ่ม อ่ะสี่ร้อยครับพี่สี่ร้อยครับสี่ร้อย ราคาแบ่งปันนะพี่นะราคาแบ่งปันนะอ่ะพี่มาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่แปดนะพี่นะ สมเด็จนะพี่นะเกศทะลุซุ้มนะพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ อ่าวัดระฆังนะอ่าดูกัน นี่พี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยพี่เก่าๆอย่างนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้าเลยพี่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้าเลยพี่ อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลย เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยดูด้านข้างพี่นี่ตุบๆตับๆเลยนะพี่นะ ตุบๆตับๆเลย นะครับตุบๆตับๆสวยๆเลย อ่า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่ทักได้เลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจรายการไหนทักหาได้เลยนะพี่นะ อ่า เอารายการไหนทักมาได้เลยนะอ่ารายการที่แปดนะครับสี่ร้อยราคาแบ่งปันนะพี่นะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับบางขุนพรหมวันนี้ สวยๆเลยพี่ อ่ะ สวยๆเลย อ่ะเก่าๆอย่างนี้เลยพี่เก่าๆเลย พี่ท่านไหนสนใจนะครับทักหาได้เลยนะพี่ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆอย่างนี้เลย อ่าศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่ อ่าสวยๆเลย ด้านหลังมียันด้วยนะพี่นะ อ่า ทักหาได้เลยนะพี่นะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะพี่นะ อ่าสนใจรายการไหนทักหาได้เลยนะพี่นะทักหาได้เลยนะครับ อ่ะรายการนี้สี่ร้อยพี่ ทักมาได้เลยนะครับทักได้เลยทักได้เลยนะพี่นะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ อ่ะมาดูรายการต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปเลยมาดูรายการต่อไปเลยครับ เป็นรายการที่สิบนะพี่นะรายการที่สิบ ของเรา นะครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่สมเด็จนะ พิมพ์สวยๆอย่างนี้เลยพี่เก่าๆอย่างนี้เลยพี่ อ่ะพี่ท่านไหนสนใจนะครับ ทักหาได้เลย ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตนะครับมีมูลค่าแน่นอนนะพี่นะ มีมูลค่าแน่นอนนะครับหรือจะเอาไว้ใช้นะพี่ค้าขายก็ดีนะครับร่ำรวยแน่นอน นะครับหรือว่าจะไว้เดินนะพี่เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะพี่นะพุทธคุณครับครอบจักรวาลนะพี่นะครอบจักรวาลเลยนะครับหรือว่าจะเป็นหนังเหนียวนะอยู่ยงคงกระพันนะครับพกติดตัวไว้นะครับ ไม่มีอันตรายแน่นอนอ่ะรายการที่สิบพี่สี่ร้อยราคาแบ่งปันนะพี่มาดูรายการที่สิบเอ็ดเลย รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นี่ เขียนลวดอย่างดีพี่เขียนลวดอย่างดีนะ โอ้โหเก่าๆเลยพี่ลงรักมานะ อ่ะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ดูลวดโอ้โหน่าจะเก่าแล้วแหละพี่ ลวดนี่เป็นสนิมเลย อ่ะ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ชอบแปลกๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ สี่ร้อยนะพี่สี่ร้อยรายการนี้นะครับมาดูรายการต่อไปนะพี่ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายของเรานะครับรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ อ่า เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยพี่สวยๆเลย สวยๆเดิมๆเลยพี่เดิมๆเลย สวยๆเดิมๆเลยพี่พร้อมใช้เลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบมาอย่างดี นะเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ อ่ะดูด้านหลังนะพี่นะ อ่า เต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะ อ่ะสี่ร้อยพี่เต่าหลวงปู่หลิวนะ อ่าสี่ร้อยครับสวยๆงามๆเลยนะพี่นะ อ่ะเราก็นะครับครบสิบสองรายการนะพี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนทักหาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะพี่นะหรือว่าจะขอรูปเพิ่มเติมก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สองสอง สามเก้าสามห้า นะครับ อ่ะเราก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของเราช่องของมงคลพระเครื่องนะครับ พระบ้านๆนะครับ ของเรานะครับ เราก็ขอพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณครับผม